กุ้งผัดกะปิสตอใส่วุ้นเส้นเกาหลี เมนูนี้บ้านไหนเคยทำทานละบ้าง บ้านนี้ทำทานบ่อยมาก เราก็เลยว่ามันอร่อยดี ก็เลยอยากจะเอาสูตรนี้มาแชร์ให้ดูค่ะ เมนูนี้จะกินเป็นกับข้าวก็อร่อย จะกินเป็นกับแกล้มก็ดี เลิศอยู่นะ ไปไปลงมือทำด้วยกัน ส่วนเครื่องแกงที่เราจะโขลกในเมนูนี้ก็มีแค่สามอย่างเอง มีแค่กระเทียมจีน พริกแห้ง พริกแดงจินดา หอมแดง กะปิ โขลกพอหยาบๆ โขลกประมาณนี้นะ จัดเตรียมเครื่องทุกอย่างครบทั้งหมดแล้วปานเราไปลงมือผัดกันเลย เปิดไฟตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปสักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ใส่เครื่องที่เราโขลกไว้เมื่อสักครู่ลงไปผัดเขาให้หอมดีเลยนะ ผัดเขาให้มีกลิ่นหอมฉุนทั่วบ้านไปเลย แล้วก็ใส่กุ้งแห้งที่แช่น้ำไว้ลงไปผัดเลย พอเครื่องของเราหอมดีจนได้ที่แล้วเราจะใส่น้ำลงไป แล้วเราก็จะมาปรุงรสกันเลย ปรุงรสด้วยน้ำตาล หรือน้ำตาลอะไรก็ได้นะถ้าใครมีนะ แต่ว่าคนไม่เลือกใช้เป็นน้ำตาลโตนดแท้นะ แล้วก็ผงปรุงรส แล้วก็ตามด้วยซอสหอย เราจะปรุงรสแค่นี้พอนะ เพราะว่าจะมีความเค็มของกะปิอยู่แล้ว จากนั้นก็ใส่นางเอกของเมนูนี้ลงไปคือวุ้นเส้นเกาหลี วุ้นเส้นเกาหลีนี้พี่ใช้ของเกาลูนนะ นำไปแช่น้ำก่อน ขั้นตอนนี้เราก็จะมาผัดวุ้นเส้นให้น้ำซอสซึมเข้าไปเคลือบในส่วนของวุ้นเส้นดีเลยนะ พอน้ำซอสเริ่มจะซึมเคลือบเข้าวุ้นเส้นนี้แล้วเราก็จะมาใส่กุ้งขาวลงไปตามใจชอบเลย เขาไม่มีเลือกใช้เป็นกุ้งขาวไซส์ใหญ่นะ ในคลิปใช้ประมาณหกตัว แล้วก็ใส่หอมแขกตามลงไป ผัดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดี ผัดให้กุ้งของเราสุกดีเลยนะ เมื่อกุ้งของเราเริ่มจะสุก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็ใส่สตอลงไปตามด้วยพริกแดงจินดาซอย ผัดคลุกเคล้าทุกอย่างจนเข้ากันดีจนกุ้งเราสุกดีแล้วแล้วก็ปิดไฟนี่เลยค่ะก็จะได้วุ้นเส้นที่ออกมาเหนียวนุ่มชุ่มฉ่ำน่ากินแบบนี้เลยไปแล้วไปตักเสิร์ฟกัน แล้วก็บีบมะนาวสดลงไปเพิ่มความแซ่บเพิ่มอรรถรสในการกินเมนูนี้คือกุ้งผัดสะตอกะปิต้องมีมะนาวสดราดด้วยนะมันถึงจะแซ่บเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูกุ้งผัดสะตอกะปิใส่วุ้นเส้นเกาหลีของ Kruabaanbiz สูตรนี้ Kruabaanbiz เชื่อว่าบ้านไหนยังไม่เคยทำแน่นอนถ้าใครดูแล้วชอบลองทำตามได้เลยนะถ้าใครจดสูตรไม่ทันก็สามารถแชร์ไปดูได้รสชาติของเขานะก็จะออกมามีความหอมกะปิเค็มนิดๆนัวกลมกล่อมเมนูนี้จะกินเป็นกับข้าวก็ดีจะกินเป็นกับแกล้มก็เลิศอยู่นะวุ้นเส้นของเราก็จะออกมานุ่มชุ่มฉ่ำอร่อยลงตัวมากๆเลย